น้ำก็ไม่ได้ใสเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีปลาอยู่เนาะ มีปลาอยู่นะคะ แต่ตรงนี้ เพื่อนขาเนาะ แต่ว่าจะเตี้ยไปหน่อยนะเพื่อนเนาะจะเตี้ยไปหน่อยนึง นะคะรถจอดไหน หลานเดินมารับแล้วหลานไหนว่ารอบค่ะเพื่อนจะเวียนหัวไหมอ่ะ จะเวียนหัวไหม เขาก็ทำสวยงามอยู่แต่ตรงนู้นมีปลานะคะมีปลาอยู่เนาะ ในน้ำมีปลาว่ะ ว่าสร้าง นะคะ เนี่ยแล้ว หลานๆก็ไปตรงนู้นแล้วยายก็ถ่ายคลิปอยู่นะคะจ้ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้วยกันเลยนะเพื่อนๆเนาะ แบตก็หมดนะคะเพื่อนๆค่ะแบตเตอรี่พี่ซิมก็หมดเนาะ ใช้แบตเตอรี่สำรองจ้ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้วยกันเลยนะเพื่อนๆเนาะ แบตก็หมดนะคะเพื่อนๆค่ะแบตเตอรี่พี่ซิมก็หมดเนาะ ใช้แบตเตอรี่สำรองออกกล้องกับยายหน่อยสิหลานสุดที่รักอันนี้หลานยายค่ะ หลานยาย <laughs> สวัสดีครับสิลูก สวัสดีครับในกำลังทานเลยเนาะหลานยายมาเที่ยวเขาเพื่อนค่ะก็ดูบรรยากาศเนาะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะอยู่แพกลางน้ำนะเพื่อนเนาะ แพกลางน้ำรอบๆค่ะเพื่อนจะเวียนหัวไหมอ่ะ จะเวียนหัวไหม ใหญ่มากเลยเพื่อนๆตัวใหญ่มากเลยเนาะ เขาก็มาให้อาหารปลากันตรงนี้เขาจะทำเป็นจุดๆอ่ะเป็นจุดๆเนาะ น้ำก็ไม่ได้ใสเท่าไหร่นะคะแต่ก็มีปลาอยู่เนาะ มีปลาอยู่นะคะ แต่ตรงนี้ ไปอันนี้คนโตนะคะอีกคนนึงวิ่งมาแล้วเดี๋ยวน่ารักเชียวอันนี้หลานเล็กค่ะ หลานเล็กน่ารักเชียวตะมุตะมิ <laughs> ไป เดี๋ยวไปต้นไม้แต่ยายย้ายก็มาเที่ยวมาดูตรงนู้นตรงนี้นะคะ ก็มาทดลองเนาะขอบคุณทุกการรับชมนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ หลานๆก็ไปตรงนู้นแล้วยายก็ถ่ายคลิปอยู่นะคะออกกล้องกับยายหน่อยสิหลานสุดที่รักอันนี้หลานยายค่ะ หลานยาย <laughs> สวัสดีครับสิลูก สวัสดีครับในกำลังทานเลยเนาะหลานยายต้นไม้แต่ยายย้ายก็มาเที่ยวมาดูตรงนู้นตรงนี้นะคะ ก็มาทดลองเนาะขอบคุณทุกการรับชมนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะส่วนมากเขาก็มาให้อาหารปลากันเนาะนี่อาหารปลา นี่ อุ้ยตัวใหญ่อยู่นะ ตัวใหญ่อยู่เพื่อนขาเนาะ แต่ว่าจะเตี้ยไปหน่อยนะเพื่อนเนาะจะเตี้ยไปหน่อยนึง นะคะรถจอดไหน หลานเดินมารับแล้วหลานไหนว่าส่วนมากเขาก็มาให้อาหารปลากันเนาะนี่อาหารปลา นี่ อุ้ยตัวใหญ่อยู่นะ ตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่ไหมลูกตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ <laughs> เดี๋ยวให้ยายถ่ายหน่อยดิให้ยายถ่ายหน่อยดิโอ้โหดูสิดูดิ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไหมลูกตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ <laughs> เดี๋ยวให้ยายถ่ายหน่อยดิให้ยายถ่ายหน่อยดิโอ้โหดูสิดูดิ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาเที่ยวเขาเพื่อนค่ะก็ดูบรรยากาศเนาะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะอยู่แพกลางน้ำนะเพื่อนเนาะ แพกลางน้ำแล้วดูบรรยากาศกลางน้ำกันดีกว่า อันนี้เขาก็จะเป็น เหมือนเป็นแพนะคะเพื่อนๆเหมือนเป็นแพนะคะแล้วดูบรรยากาศกลางน้ำกันดีกว่า อันนี้เขาก็จะเป็น เหมือนเป็นแพนะคะเพื่อนๆเหมือนเป็นแพนะคะรอบๆค่ะเพื่อนจะเวียนหัวไหมอ่ะ จะเวียนหัวไหม ออกกล้องกับยายหน่อยสิหลานสุดที่รักอันนี้หลานยายค่ะ หลานยาย <laughs> สวัสดีครับสิลูก สวัสดีครับเนี่ยกำลังทานเลยเนาะหลานยายมาเที่ยวเขาเพื่อนค่ะก็ดูบรรยากาศเนาะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะอยู่แพกลางน้ำนะเพื่อนเนาะ แพกลางน้ำ จะเป็นบริเวณกว้างๆน้ำไม่ใสแล้วค่ะเพื่อนเนาะน้ำไม่ใส นะน้ำไม่ใส เดี๋ยวเดินออกไปเนาะเพราะว่ารถจอดอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวใหญ่ไหมลูกตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ <laughs> เดี๋ยวให้ยายถ่ายหน่อยดิให้ยายถ่ายหน่อยดิโอ้โหดูสิดูดิ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากเลยเพื่อนๆตัวใหญ่มากเลยเนาะ
วางไว้วางไว้
เขาก็มาให้อาหารปลากันตรงนี้เขาจะทำเป็น จุดๆอ่ะเป็นจุดๆเนาะ ไปเดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่าเนาะ นะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆขอบ จะเป็นบริเวณกว้างๆน้ำไม่ใสแล้วค่ะเพื่อนเนาะน้ำไม่ใส นะน้ำไม่ใส เดี๋ยวเดินออกไปเนาะเพราะว่ารถจอดอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะส่วนมากเขาก็มาให้อาหารปลากันเนาะนี่อาหารปลา นี่ อุ้ยตัวใหญ่อยู่นะ ตัวใหญ่อยู่ น้ำก็ไม่ได้ใสเท่าไหร่นะคะแต่ก็มีปลาอยู่เนาะ มีปลาอยู่นะคะ แต่ตรงนี้ แล้วดูบรรยากาศกลางน้ำกันดีกว่า อันนี้เขาก็จะเป็น เหมือนเป็นแพนะคะเพื่อนๆเหมือนเป็นแพนะคะเพื่อนขาเนาะ แต่ว่าจะเตี้ยไปหน่อยนะเพื่อนเนาะจะเตี้ยไปหน่อยนึง นะคะรถจอดไหน หลานเดินมารับแล้วหลานไหนมาไปเดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่าเนาะ นะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ขอบรอบค่ะเพื่อนจะเวียนหัวไหมอ่ะ จะเวียนหัวไหม ตัวใหญ่ไหมลูกตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ <laughs> เดี๋ยวให้ยายถ่ายหน่อยดิให้ยายถ่ายหน่อยดิโอ้โหดูสิดูดิ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่แล้วดูบรรยากาศกลางน้ำกันดีกว่า เนี่ยอันนี้เขาก็จะเป็น เหมือนเป็นแพนะคะเพื่อนๆเหมือนเป็นแพนะคะใหญ่มากเลยเพื่อนๆตัวใหญ่มากเลยเนาะ เขาก็มาให้อาหารปลากันตรงนี้เขาจะทำเป็นจุดๆอ่ะเป็นจุดๆเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะคลิปวิดีโอนี้ก็ จบทริปนี้แล้วนะคะมาเที่ยว ไม่ใช่มาเที่ยวค่ะมาเมื่อเช้าเขามาขาย จะเป็นบริเวณกว้างๆน้ำไม่ใสแล้วค่ะเพื่อนเนาะน้ำไม่ใส นะน้ำไม่ใส เดี๋ยวเดินออกไปเนาะเพราะว่ารถจอดอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะได้อันนี้คนโตนะคะอีกคนนึงวิ่งมาแล้วเดี๋ยวน่ารักเชียวอันนี้หลานเล็กค่ะ หลานเล็กน่ารักเชียวตะมุตะมิ <laughs> ไปเดี๋ยวปอกกล้องกับยายหน่อยสิหลานสุดที่รักอันนี้หลานยายค่ะ หลานยาย <laughs> สวัสดีครับสิลูก สวัสดีครับเนี่ยกำลังทานเลยเนาะหลานยายออกกล้องกับยายหน่อยสิหลานสุดที่รักอันนี้หลานยายค่ะ หลานยาย <laughs> สวัสดีครับสิลูก สวัสดีครับเนี่ยกำลังทานเลยเนาะหลานยายเขาก็ทำสวยงามอยู่แต่ตรงนู้นมีปลานะคะมีปลาอยู่เนาะ ในน้ำมีปลาว่ะ ก็สร้าง นะคะ เนี่ย ใหญ่มากเลยเพื่อนๆตัวใหญ่มากเลยเนาะ เขาก็มาให้อาหารปลากันตรงนี้เขาจะทำเป็นจุดๆอ่ะเป็นจุดๆเนาะ รอบๆค่ะเพื่อนๆจะเวียนหัวไหมอ่ะ จะเวียนหัวไหม แล้วดูบรรยากาศกลางน้ำกันดีกว่า เนี่ยอันนี้เขาก็จะเป็น เหมือนเป็นแพนะคะเพื่อนๆเหมือนเป็นแพนะคะรอบๆค่ะเพื่อนจะเวียนหัวไหมอ่ะ จะเวียนหัวไหม ไปเดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่าเนอะ นะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณ จะเป็นบริเวณกว้างๆน้ำไม่ใสแล้วค่ะเพื่อนเนาะน้ำไม่ใส นะน้ำไม่ใส เดี๋ยวเดินออกไปเนาะเพราะว่ารถจอดอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ น้ำก็ไม่ได้ใสเท่าไหร่นะคะแต่ก็มีปลาอยู่เนาะ มีปลาอยู่นะคะ แต่ตรงนี้ แล้วดูบรรยากาศกลางน้ำกันดีกว่า เนี่ยอันนี้เขาก็จะเป็น เหมือนเป็นแพนะคะเพื่อนๆเหมือนเป็นแพนะคะเพื่อนขาเนาะ แต่ว่าจะเตี้ยไปหน่อยนะเพื่อนเนาะจะเตี้ยไปหน่อยนึง นะคะรถจอดไหน หลานเดินมารับแล้วหลานไหนมา หลานก็ไปตรงนู้นแล้วยายก็ถ่ายคลิปอยู่นะคะจ้ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้วยกันเลยนะเพื่อนๆเนาะ แบตก็หมดนะคะเพื่อนค่ะแบตเตอรี่พี่ซิมก็หมดเนาะ ใช้แบตเตอรี่สำรอง จะเป็นบริเวณกว้างๆน้ำไม่ใสแล้วค่ะเพื่อนเนาะน้ำไม่ใส นะน้ำไม่ใส เดี๋ยวเดินออกไปเนาะเพราะว่ารถจอดอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะได้อันนี้คนโตนะคะอีกคนนึงวิ่งมาแล้วเดี๋ยวน่ารักเชียวอันนี้หลานเล็กค่ะ หลานเล็กน่ารักเชียวตะมุตะมิ <laughs> ไป เดี๋ยวไปแล้วดูบรรยากาศกลางน้ำกันดีกว่า อันนี้เขาก็จะเป็น เหมือนเป็นแพนะคะเพื่อนๆเหมือนเป็นแพนะคะแล้วดูบรรยากาศกลางน้ำกันดีกว่า อันนี้เขาก็จะเป็น เหมือนเป็นแพนะคะเพื่อนๆเหมือนเป็นแพนะคะเขาก็ทำสวยงามอยู่แต่ตรงนู้นมีปลานะคะมีปลาอยู่เนาะ ในน้ำมีปลาว่ะ ก็สร้าง นะคะ ไปเดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่าเนาะ นะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆขอไปเดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่าเนาะ นะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆขอไปเดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่าเนาะ นะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆขอบ เขาก็ทำสวยงามอยู่แต่ตรงนู้นมีปลานะคะมีปลาอยู่เนาะ ในน้ำมีปลาว่ะก็สร้าง นะคะ หลายต้นไม้แต่อย่าย้ายก็มาเที่ยวมาดูตรงนู้นตรงนี้นะคะ ก็มาทดลองเนาะขอบคุณทุกการรับชมนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะคุณเพื่อนๆพี่ๆขอบคุณทุกการรับชมเลยนะคะคลิปวิดีโอนี้ก็ จบทริปนี้แล้วนะคะมาเที่ยว ไม่ใช่มาเที่ยวค่ะมาเมื่อเช้าเขา